เหรอ
เออเดี๋ยวโชว์เองดีกว่า
อ้าวมึงใช่ไหม
เพื่อนผมเนี่ย
อ่ะดนตรีขึ้นมาเลย
ยัง
อะไร
นึกว่างู ดูสมาธิต้องดูผมเนี่ย
โอ้โหแน่นอน แม่มือ
โอ้โห ละเนอน้องหอ ก่อนจากก่อนคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม ที่คน บ้านไกลขอมาใส่ อย่าได้ตัดตอน หากว่าเจ้ารับปากจะซื้อมาซื้อผู้โอ้ยซื้อเนื้อซื้อหมู ไปฝากแม่อ่อน พ่อท่านดูหรือเปล่าน้องท่านเราไม่เอ่ยหากพ่อสุดเลยจะหิ้วไปฝากโอ้ซากกันโล จะซื้อ ไม่ซื้ออะไรนะมึง เอาออกพี่ยอด
อะไร
มันเจ็บ
เอ้า
เอาออกเอาออก
ว้ายดูดูเหมือนกุ้งกามกามนะ
เอาออกเอาออก
เอาเอาเอาออกเอาออกเออ
เจ็บเจ็บพี่เอา โอ๊ย ทำไมแกไม่บีบตูดก่อน
ฮะ
บีบตูดก่อน
อ๋อก่อนจะออกต้องบีบตูด
ครับ
แล้วก็ไม่บอกถูกเอานะเตรียมตัวนะเขาจะบีบตูดแล้วนะเอาหนึ่งสอง
ไอ้โกน
เรียกมา
คนมีป้าเรียกโกรธ
เอาเนี่ยบีบตูดไม่หนีบเนี่ย
แน่แน่เวลาบีบเนี่ยเขาอ่าเนี่ยบีบตูดแล้วก็เอาออกอย่างนี้แน่แน่ค่อยๆเอาออกแบบนี้ทุเรศมีอย่างวะ
เออ เยอะ
เห็นไหมออกทีเดียวสองอัน
ไป ไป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 ไหนไปโอ้โหเหลือเกินเชียว
ฟัง
อ่ะจะร้องเองอ่ะ
ให้ข้าสุรพลนะสุรชัยเขาร้อง เห็นไหมสุรชัยเขาร้องให้แล้ว
อุ้ยสุรชัย
น้ำลายสุรชาติไหล
โอ้ยแล้วก็คุยว่าสมาธิดีไปอยู่นู้นเออ ฮะ โอ้ พี่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
อะไรอะไร อะไร
ก็ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะไง
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม
ก็ ก็คนเราก็รับ action เขาหน่อยเวลาเขายิงมาอ๋ออะไรเงี้ยไง
โอ้ย
นะ
นี่ผมโตแล้วไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนจะมาแป้งแป้ง
อ่าจะเล่นหรือเปล่า น่ะทำอะไร
ฮะสะบัดยังไง
จะเล่นไหม
ไม่เล่น
อ่ะถ้าไม่เล่นไม่ต้องเล่นอ่ะพวกเราช่วยกันเล่นออกมาใหม่โอเคแล้วแต่งตัวหน้าเล่นด้วยดูสิอ้าวดนตรี
ไม่เล่น เล่นก็เป็นเด็กปัญญาอ่อนอายุเยอะแยะ
อ๋อ
โอ้ย โถ่ บอกว่าไม่เล่น ปิ้วปิ้ว นี่รู้เนี่ยบอกแล้ว
แหม ทำทำเป็นลิงเหอะกล้วยเชียวนะ
เนี่ยบอกว่าเขาไม่เล่นไง
ครับผมก็สนุกสนานกันครับนะฮะจากทีมงานยอดนครนายกนะครับ
ครับแล้วสถานที่ที่น่าเที่ยวน่ามาดูน่าศึกษา
ครับผม
ครับมาที่นี่ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประโยชน์
แล้วที่อุทยานหินล้านปีแล้วก็ฟาร์มจระเข้ที่พัทยานะครับ
อ่ะ ที่พัทยานะครับ
และผมก็ทีมงานยอดนครนายกต้องขอกราบขอบคุณพี่สุภาพพลตาลแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อังลอยตั้งนำการเกษตรแล้วก็ลักกี้นะครับคู่บ้านสังหารแมลงสาบสวนอาหารก้อนมณีพร้อมด้วยเป๊ป
ครับ ครับแล้ว
ปากช่อง
ซี่
อ่ะ
เราก็ไอศกรีมวอลนะครับ
ครับแล้วก็กราบขอบคุณช่องห้า
ครับผม
รายการตะลุยตลาดตลก
ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่ขอให้โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ